กีฬามวยเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องทุ่มเทมันไม่ใช่เหนื่อยอย่างเดียวมันมีเจ็บตัวด้วยถ้าแพ้มาบาดแผลในใจผมเนี่ยคนทำมวยเนี่ยนักมวยเจ็บเราก็เจ็บ เด็กๆนะเราคนบ้านนอกเนี่ยมันก็อย่างว่าอะไรลูกผู้ชายมันก็ชอบกีฬาหมัดมวยเป็นธรรมดาแต่ว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนเพราะว่าภาพในอดีตที่เขามองมวยเนี่ยคือไม่ค่อยเรียบร้อยนะพอไปเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยก็ในยุคนั้นก็พุทธล้อเหล็กกับพุทธผานน้อยวรวุฒิค่ายที่เขาฝึกซ้อมอยู่ก็ใกล้ธรรมศาสตร์เป็นจุดเริ่มต้นเราก็อยู่ชุมนุมมวยก็ได้ไปเชิญครูเท่าชนะทัพแก้วแล้วก็ครูแดงมาเป็นเทรนเนอร์สอนมวยให้กับนักศึกษาธรรมศาสตร์เราก็เป็นนักมวยที่มีครูนะ มีความภูมิใจมาก ยังใช้คำว่า สมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะก็ได้ชักชวนเข้ามามีเพื่อนคุณสุชัยนี่แหละเห็นว่าเราชอบมวยเขาก็เป็นนักมวยเก่าเหมือนกันท่านพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ตอนนั้นเป็นนายกสมาคมนะก็มาทำแต่มาด้วยใจรักนะมาช่วยกันแล้วก็มาตอนหลังพอเกษียณแล้วก็มาทำเต็มที่เป็นอุปนายกเป็นประธานเทคนิคนะสมัยนั้นนายกพิชัยมาถึงปัจจุบัน เรามันคนทำมวยนะ ดีไม่ดียังไงมันก็ต้องรับมวยแพ้เราก็แน่นอนนะนักมวยเจ็บเราก็เจ็บ คิดอย่างนี้นะความรู้สึกนะก็นักมวยมันก็เหมือนลูกหลานเขาบาดเจ็บโน่นนี่เหมือนกับเราเจ็บไปด้วยนี่นะคือไม่รู้เราอินกับเขาอะนะพอพูดถึงเรื่องนี้ผมนะ จริงๆมัน เราไม่ได้คิดถึงว่าได้เสียนะคือเรามีแต่ได้นะได้ความสบายใจนะแล้วก็เรารับราชการมารับใช้ชาติมาเนี่ยนะอีกมุมหนึ่งนะเราก็แน่นอนเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะเพราะว่ารัฐนี่ช่วยเรามานะโอเคเราในหน้าที่เราก็ทำให้ดีที่สุดวันที่เราเกษียณแล้วนะเรามาทำเรื่องกีฬามวยซึ่งเราชอบแล้วก็เขาให้โอกาสเราทำเพราะฉะนั้นเราก็ทำเต็มที่ผลที่เกิดมันก็อย่างที่เห็นเราก็เหมือนกับว่าคืนสู่สังคมนะผมคิดอยู่ในใจเนี่ยผู้ใหญ่ก็สอนไว้ที่ว่าเราเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เรียกว่าบ้านเกิดโรงเรียนเก่าวัดที่เคยบวชเนี่ยมีโอกาสเนี่ยต้องกลับไปตอบแทนเรามาถึงทุกวันนี้ท่านดูที่ไม่พ้นเรื่องพวกนี้นะบ้านเกิดเรานี่คือบ้านเกิดผมนะโรงเรียนเก่ามันก็ต้องมีชั้นประถมมัธยมจนกระทั่งมหาลัย วัดเราผ่านการบวชเรียนมานะมีการสอนโน่นนั้นนี่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่จบเกษียณชีวิตบั้นปลายเราก็คิดว่าพอมีโอกาสมาทำสมาคมมวยซึ่งเป็นเรื่องที่เรารักอยู่แล้วนะเขาให้โอกาสทำเราก็ทำให้เต็มที่ ถ้าพูดถึงโตเกียวเที่ยวนี้นะเราก็มีบทเรียนจากริโอมาถามว่าเราพร้อมไหมความเป็นมืออาชีพเราต้องมีความพร้อมเต็มที่แต่มันมีบางเรื่องซึ่งมันอยู่นอกเหนือการควบคุมโอกาสเรามีไหมมีดีกว่าเดิมเพราะเราต้องเคารพเราต้องให้เกียรติผู้ใหญ่ในวงการกีฬานะเพราะว่าอย่างน้อยตัวแทนของเราซึ่งเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ได้สามารถเข้าไปเป็นกรรมการก็นั่นก็เป็นหลักประกันหนึ่งให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่ริโอมันอาจจะไม่เกิดกับเราต่อไปนะทำให้นักมวยก็มีความมั่นใจขึ้นเราก็สามารถพูดกับน้องๆได้บอกโชคดีเถอะอย่างนี้นะเหตุการณ์แบบนั้นคงจะไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นทำให้คนมีกำลังใจ กีฬาแพ้ก็คือแพ้ชนะก็ต้องชนะถูกไหม สมาคมกีฬาเนี่ยเป็นสมบัติของทุกๆคนโดยเฉพาะกีฬามวยสากลเนี่ยมันเป็นความหวังของคนไทยเราเคยมีผลงานที่ดีที่คาดหวังได้เพราะฉะนั้นพวกเราเองในฐานะเป็นตัวแทนที่ได้มาทำงานในสมาคมนี้นะก็ต้องทำให้ดีที่สุดองค์ประกอบต่างๆนี่ทำให้เรามีความมั่นใจว่าจะสร้างความพอใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดตามเราอยู่ครับก็ สบายใจได้กับพวกเราว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ